ที่ทุกท่านกำลังเห็นเนี่ยครับเป็นดินหมักใบก้ามปูนะครับผสมมูลวัวนมนะครับนี่ผมหมักไว้ในแปลงนี้เลยนี่ครับอ่าดูตัวอย่างนะฮะนี่ นี่ครับทีนี้ผมจะมาปลูกผักครับ ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับนี่ผมเอาขี้วัวใส่เพิ่มนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมใส่แกลบดิบเข้าไปด้วยนะครับแกลบดิบเนี่ยเราจะหมักก่อนก็ได้หรือไม่หมักก็ได้นะครับนี่แต่ผมเลือกที่จะไม่หมักครับมันมีวิธีครับที่เราสามารถผสมและใช้ได้เลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนี่ยดินใบก้ามปูนะครับผสมมูลวัวนมเนี่ยเราหมักก่อนเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเนี่ยราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับให้เปียกชุ่มเลยแล้วเราก็ปลูกผักได้แล้วครับ อันนี้คือดินใบก้ามปูนะครับผสมกับมูลวัวนมนะครับเหมาะมากนะครับสำหรับไปปลูกบอนสีนอกตู้นะครับ เราอาจจะหาใบก้ามปูมาผสมเพิ่มก็ได้นะครับซึ่งผมก็มีแบ่งปันเช่นกันนะครับหรือจะใช้ดินใบก้ามปูกับมูลวัวนมแบบนี้เลยก็ดีนะครับ นี่ครับสะดวกมากๆนะครับสำหรับคนที่บ้านตัวเองอ่ะไม่มีดินนะครับและที่สำคัญมันเอาไปใช้ปลูกต้นไม้อื่นๆได้ครับไม่ใช่บอนสีอย่างเดียวนะครับเนี่ยผมจะทำเป็นกระสอบละห้ากิโลไว้เลยนะครับ สะดวกครับต่อการยกนะครับ นี่ครับหลายๆท่านชอบตัวนี้นะครับเพราะว่าเรียกว่ามันสารพัดประโยชน์นะครับปลูกบอนสีนอกตู้ได้ดีนะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้อื่นได้ด้วยครับอย่างเช่นกุหลาบชวนชมหรือไม้ประดับทั่วไปหรือแม้กระทั่งพืชผักสวนครัวนะครับ เพราะว่ามันมีขี้วัวเรียบร้อยแล้วครับนี่จบเลยนะครับกระสอบละห้ากิโลยกง่ายครับ